SET Index ที่ถูกขายทำกำไรมาตลอดทั้งวัน แล้วก็มาปิดทำการที่ใกล้ๆกับระดับต่ำสุดของวันนี้นะคะ ระดับต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสามจุดสามสี่ วันนี้ปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสามจุดห้าเก้า volume ทะลุ ห้าหมื่น ล้านบาทแบบนี้ พรุ่งนี้เราหยุดทำการด้วยนะคะ วันถัดไปวันพฤหัสบดีทิศทางการลงทุนนั้นจะเป็นอย่างไรกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไง พูดคุยกันนะคะ กับคุณเกรียงไกร ทำนุทัศน์หัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์ เอ อี ซี ค่ะ คุณเกรียงไกรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเกรียงไกรครับ
ค่ะ แต่ชนีหุ้นไทยไหลลงมาแล้วก็ไปทำการไปที่ระดับเกือบๆจะต่ำสุดลงมาตั้ง ยี่สิบหก จุดแบบนี้
ครับ
ยังไงต่อดีคะ พรุ่งนี้ทำใจแล้ววางกลยุทธ์ยังไงดีคะ
หนึ่งนะครับผมก็คือเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ต้องยอมรับว่า SET เนี่ยมันมีโอกาสผันผวนเพราะว่าขึ้นมาตั้งแต่ year to date เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจากจุดต่ำสุดเนี่ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กรอบการสวิงเนี่ยในรอบ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องเรียกว่าแทบจะเป็น normal เลยในระยะ สามสิบ วันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดัชนีมีโอกาสจะผันผวนในกรอบตั้งแต่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ จุดแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะกลับไปยืน upside หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จุดได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่การลงของตลาดวันนี้เป็นการลงแบบมีปัจจัยนะครับผมหลังจากสิ้นไตรมาสเนี่ยเราจะเห็นสัญญาณแล้วว่าการ
ค่ะ
preview งบไตรมาสหนึ่งปีนี้อาจจะไม่ค่อยสดใสนะครับผมโดยเฉพาะในกลุ่มพลังงานเนี่ยซึ่งมันแนวโน้มทิศทางนะครับทั้ง เอ็น พี แอล ที่ preview ออกมาเนี่ยเป็นลบก็คือ เอ็น พี แอล เริ่มเติบโตในอัตราเร่งนะครับผมแล้วก็การลดดอกเบี้ยธนาคารพาณิชย์กลุ่มธนาคารโดนกลุ่มแรกแล้วนะครับผมในขณะที่กลุ่มพลังงานเนี่ยช่วงปัจจุบันเนี่ยราคาน้ำมันมันมีการสวิงปรับลงมาค่อนข้างเร็วนะครับในขณะที่กลุ่มสื่อสารเองก็ตามนอกจากเรื่องของ
ค่ะ
preview งบที่จะไม่ค่อยสดใสแล้วยังมีแนวโน้มความเสี่ยงเรื่องของความไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้นจากการประมูลรอบถัดไปรวมถึงความกังวลเรื่องของ cost ของการประมูลนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้พอภาพตลาดในสาม sector ที่ใหญ่ที่สุดของเราคือพลังงานสื่อสารธนาคารโดนกระหน่ำหมดเลยเนี่ยดัชนีเลยค่อนข้างจะปรับลงมาแรงนะครับผมแล้วก็ทำให้บรรยากาศดูเหมือนจะเสียแต่คำถามเลยก็คือมันมีหุ้นที่เป็นชุดหลุมหลบภัยหรือว่าหุ้นที่จังหวะการซื้อกลับไหม
ค่ะ อืม
เราก็ค้นค้นพบนะครับว่ายังมีหุ้นที่หนึ่งคือยังแข็งแกร่งกว่าตลาดและเป็น target ในการหลบภัยได้นะครับ
ค่ะแปลว่าช่วงจังหวะนี้เราควรจะหลบภัยก่อนใช่ไหมคะ
ครับ อ่าใช่ครับคือต้องต้องสวิตช์ไปในกลุ่มที่ค่อนข้างจะเป็น defensive play นะครับแต่ว่า defensive play เนี่ยบางตัวก็ลงมาให้ซื้อบางตัวก็ยังแข็งกว่าตลาดมากๆเลยนะครับผมแต่ถ้าถ้าถามว่าจัดเป็น sector เนี่ยเราเจออยู่สอง sector หลักนะครับผม
ค่ะ
อ่า sector แรกคือ sector ในกลุ่มของโรงพยาบาลนะครับผมซึ่งต้องแจ้งว่าแนวโน้ม
ค่ะ
earning เนี่ยค่อนข้างจะสดใสตามตามการท่องเที่ยวด้วยเพราะอย่างที่แจ้งครับว่าสัดส่วนของผู้ป่วยในเนี่ยจากต่างประเทศเนี่ยมันมี weight เพิ่มมากขึ้นเมื่อเทียบกับผู้ป่วยในในประเทศนะครับผม
ค่ะ
และแต่ละตัวจะมี story การเติบโตที่แตกต่างกันนะครับถ้าเป็น Big Cap เนี่ยเรามองว่าอย่างโรงพยาบาล บี ดี เอ็ม เอส หรือโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับผมในขณะที่ถ้าเป็น small cap ปีนี้จะมีตัวหนึ่งที่มีแนวโน้มเติบโตได้ค่อนข้างดีกว่ากลุ่มและ valuation ถูกกว่ากลุ่มก็คือโรงพยาบาลลาดพร้าว
ค่ะ
นะครับผมสองตัวนี้เป็นตัวที่พอดีของทางบทวิเคราะห์ เอ อี ซี ทางทีมพื้นฐานเนี่ยได้ Initial Coverage โรงพยาบาลลาดพร้าวมาสัปดาห์นี้พอดีเลย ซึ่งต้องบอกว่าการเติบโตเขาอาจจะไม่ได้จากมาจากการ Take Over แต่การเติบโตเขามาจากการเพิ่มศูนย์แพทย์พิเศษ ซึ่งมันเริ่มสามารถ contribute ผ่านจุดคุ้มทุนมาได้แล้ว
ค่ะ
นะครับผม
พอนี่คือกลุ่มแรกเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปต่อกันที่กลุ่มที่สองกลุ่มโรงพยาบาลยังตอบโจทย์เรื่องของการเป็น defensive play อยู่ใช่ไหมคะ แม้ว่าราคาจะขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ยังตอบโจทย์
พี อี จะทะลุ สี่สิบ เท่าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
สี่สิบเท่าโดย sector นี้มันจะมีการเติบโตแบบ inorganic growth ด้วยนะครับผมใน Big Cap เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการ เอ็ม แอนด์ เอ Takeover แต่สังเกตนะครับว่า license เจ ซี ไอ license ที่ได้เพิ่มขึ้นเนี่ยทุกทุกถนนเนี่ยมุ่งไปสู่ direction เดียวเลยเลยครับ ก็คือเพิ่มสัดส่วนผู้ป่วยในจากต่างประเทศ
ค่ะ
มากขึ้นนะครับ เราให้หลักจำง่ายๆครับว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยผู้ป่วยในจากต่างประเทศเนี่ยต่อใบเสร็จเนี่ยจะอยู่ที่แสนห้าในขณะที่ผู้ป่วยในเนี่ยในของของคนไทยด้วยกันเองจะอยู่ที่ใบเสร็จละห้าหมื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย license พยายามจะสร้างศูนย์เฉพาะหรือว่ารับ license ที่รองรับลูกค้าต่างประเทศได้ มันเลยยังเป็น sector ที่ค่อนข้างมีแนวโน้มการเติบโตลิงก์ต่อจากการท่องเที่ยวได้ครับผม
ค่ะ แต่พอเราจะไปหลบภัยในหุ้นที่มี all time high มันก็จะดูจะกำหนดกลยุทธ์ยากเหมือนกัน
ครับ
งั้นดูที่ บี ดี เอ็ม เอส ให้หน่อยสิคะ ถ้าจะซื้อจริงๆเนี่ย จะหลบได้ตอนไหนคะ
จริงๆ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยจริงๆต้องบอกว่ายังอยู่ในภาวะที่โฮบายต่อได้เรื่อยๆนะครับ เราก็ยังมองปรับขึ้นไปได้เรื่อยๆเหมือนกันครับผม
ค่ะ แปลว่า high แล้วจะมี high อีก
ก็ก็ยังมองอย่างนั้นนะครับ ยังมองอย่างนั้นอยู่เหมือนกัน เราคิดว่า target ในโซนแถวๆยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ยยังพอเป็นไปได้เพียงแต่ว่าโรงพยาบาล แอล พี เอช เนี่ยตอนนี้เป็นตัวที่เทรด พี อี แถวๆสามสิบเท่า ในขณะที่ปีนี้เนี่ย Catalyst Earning Driver มันสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอย่างที่แจ้งครับว่าค่าแพทย์เนี่ยมันเริ่มผ่านจุดคุ้มทุนไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์ศูนย์การแพทย์เฉพาะทางมันเริ่มเข้ามาเป็นรายได้ครับผม
ค่ะ ส่วนโรงพยาบาลลาดพร้าวล่ะคะ วันนี้ก็มีไฮเหมือนกัน
อันนี้อันนี้อันนี้โรงพยาบาลลาดพร้าวเนี่ยแหละครับที่เราแจ้งครับ
ค่ะ
ครับผมว่าว่ามันยังสามารถเติบโตปีนี้เป็นเป็นปีที่ครึ่งแรกเนี่ยผลการดำเนินงานไฮไลท์ค่อนข้างดีครับผมเพราะฉะนั้นก็ยังแจ้งครับว่าปีนี้เป็นปีที่โรงพยาบาลลาดพร้าวน่าจะเป็นตัวที่เติบโตได้ค่อนข้างดีที่สุดในกลุ่มของโรงพยาบาล
ค่ะ
small cap ครับผม
วันนี้เขาทำไฮอยู่ที่ เจ็ดบาทแปดสิบ นะคะ เขามีลุ้นไปได้ถึงแค่ไหนคะ
อ่า target price จริงๆเรามองระยะกลางในที่เก้าบาทครับผม
อืม ค่ะ ก็ยังพอมีอัพไซด์อยู่ทั้งสองตัวเลย
ใช่ครับ
มาอีกหนึ่งกลุ่มค่ะ ที่บอกว่าน่าจะเป็นหลุมหลบภัยให้กับคุณผู้ชมได้ในช่วงนี้
หลุมหลบภัยนะครับหลุมหลบภัยตอนนี้มักจะเป็นเน้นที่ถ้าไม่ลิงก์กับ incentive tax incentive การท่องเที่ยวก็มักจะต้องเป็นพวกที่มี secure income นะครับผมอย่างตัวที่ลิงก์กับการท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆมันเป็นตัวที่อาจจะไม่ได้เพิ่งขอซื้อนะครับแต่ว่ามันค่อนข้าง
ค่ะ
perform มาโดยตลอดเลยอย่างตัวของ เอ เอ วี หรือ บี เอ นะครับผมสังเกตได้เลยครับว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าตลาดเพราะว่าแนวโน้มการส่งมอบงบยังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดียิ่ง เอ เอ วี เนี่ยทั้งค่าโดยสารทั้งจำนวน utilization นะครับผมเนี่ยมันค่อนข้างจะปรับไปในทิศทางเพิ่มขึ้นเหมือนกัน
ค่ะ
ครับผมเพียงแต่ว่าใน sector กลุ่ม transportation จริงๆเนี่ยมันมีทางเลือกอื่นด้วยในการลงทุนอย่างอย่างหุ้นที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวอย่างตัวของ บี ที เอส กับ บี อี เอ็ม ซึ่ง บี ที เอส เนี่ยตอนนี้มันเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างชัดเจนเลยครับว่าตัวหมีบราวน์นะครับผมเริ่มมาพบกับกระต่ายแรบบิท
<laughs> ค่ะ
นะครับผมเพราะฉะนั้นมันเริ่มสามารถทำ synergy ในเรื่องของธุรกิจออนไลน์ได้จากที่ระบบ Rabbit เป็นระบบออฟไลน์นะครับผมสเกลยังไม่ใหญ่ครับแต่ว่าจริงๆมันเป็นช่องทางในการต่อยอดธุรกิจเพิ่มขึ้นไป
ค่ะ
นะครับผม
ก็เป็นว่าช่วงนี้อาจจะต้องหาที่พักใจพักเงินก่อน
ใช่ครับแล้วเราลองสกรีนดูด้วยครับว่าหุ้นที่เราเลือกค่าตัวประจำสัปดาห์ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยยังยังเป็นยังไงอยู่หลายๆบริษัทก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับผม
เพื่อรอให้ทุกอย่าง
อย่างตัวของตัว เอส ที เอ็น นะครับผม Scan Inter ซึ่ง อยู่ใน weekly ของเรามาต่อเนื่องนะครับเป็นสัปดาห์ที่สองเนี่ยเราค้นพบว่าปีนี้การรับรู้ station จากเจ็ด station จากในอดีตหนึ่ง station นะครับผมและส่วนต่าง product margin ค่อนข้างดีขึ้นนะครับผมก็ยังเป็นตัวที่ชนะตลาดนะครับในแง่ของ
ค่ะ
spending นะครับผมถ้าลิงก์กับมาตรการภาครัฐที่กำลังจะเข้ามานะครับผมโดยเฉพาะ tax incentive เนี่ย เราจะเห็นตัวหนึ่งเลยก็คือการใช้จ่ายบัตรเครดิตจะยังค่อนข้างดี เค ทีซี
ค่ะ
นะครับผมซึ่งซึ่งเป็นตัวที่เราคิดว่าราคามันปรับตัวลงมาเยอะก่อนหน้านี้เป็น
อืม
laggard play แล้วเราคิดว่าการจับจ่ายใช้สอยมันปีนี้กำลังจะเข้ามานะครับผมก็ยังเป็นตัวที่เลือกได้ครับผม
ค่ะ ค่ะก็มีมาตรการสนับสนุนด้วยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ
ใช่ครับตอนนี้ถ้าทำกลยุทธ์การลงทุนนะครับผมเราจะมี checklist ในเชิงปัจจัยคุณภาพนิดนึงก็คือ checklist อย่างแรกคือหุ้นที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันมีเรื่องของ tax incentive หรือเปล่านะครับผม
อืม
เราค่อนข้างให้น้ำหนักกับเรื่องของแรงจูงใจกระตุ้นมาตรการภาษีซึ่งใช้ตังของภาครัฐน้อยแต่ใช้ spending ตรงนี้อาจจะช่วยได้นะครับมันช่วยทั้งกลุ่มโรงแรมท่องเที่ยวแล้วก็กลุ่ม
ค่ะ
ค้าปลีกด้วยเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าเราจะเลือกตัวไหนมาเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ
ค่ะ
outperform กว่าตลาดครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก็มีการบ้านฝากคุณผู้ชมทำด้วยสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะพรุ่งนี้เราอยู่ทำการแตกคุณเกรียงไกรเขาบอกว่าภาพรวมของ SET ตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วขึ้นมาเยอะมันก็อาจจะมีเหตุที่จะต้องขายทำกำไรบ้างแต่วันนี้ที่เห็นลงเยอะๆมันมีเหตุปัจจัยในประเทศนะคะแล้วก็มีการคาดการณ์กันถึงผลการดำเนินงานไตรมาสที่หนึ่งที่อาจจะไม่สดใสก็ทั้งสามกลุ่มหลักนี้ด้วยเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นพลังงานธนาคารพาณิชย์แล้วก็รวมไปถึงมือถือตอนนี้เป็นไปได้หาหลุมหลบภัยก่อนให้กับเงินของเรานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหุ้นที่แข็งแกร่งกว่าตลาดแล้วก็ต้องเรียกว่าเป็น defensive play สองกลุ่มที่คุณเกรียงไกรฝากเอาไว้กับกลุ่มโรงพยาบาลและกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับสายการบินสายการบินอันนี้เชื่อมโยงไปถึงสาธารณูปโภคด้วยนะคะอย่าง บี ที เอส แล้วก็ บี เอ เอ็ม ค่ะคุณผู้ชมก็ทำการบ้านเพิ่มเติมด้วยนะคะ